คาเฟ่ที่ถ่ายรูปสวยทุกมุม
แบบนี้ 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 หรือแบบนี้
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้าน Remind นะคะ เป็นคาเฟ่ในพัทยาเนี่ยแหละ ร้านสวยมาก แต่จริงๆในพัทยาแต่เป็นพัทยาโซนนอกๆแล้วอะคือนี่ต้องเกริ่นก่อนว่าตอนที่เห็นร้านเนี่ย คือเราอะพาเด็กมาแข่งศิลปหัตถกรรมวันพฤหัส แล้วมาถึงเนี่ยร้านมันปิด ก็เลยได้เห็นบรรยากาศโดยรอบๆข้างนอกเขาอะว่าแบบมันสวยเลยปักไว้ในใจว่าเดี๋ยวถ้ามีวันหยุดเนี่ยจะพาลูกมาเที่ยว มาแบบถ่ายรูปกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ย โซนเขาเยอะมากเลยนะ เป็นร้านกาแฟที่โซนถ่ายรูปเยอะเนาะ เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้เนาะ โซนสวนดอกไม้ตรงนู้นเห็นไหม แล้วก็เป็นโซนสะพาน จริงๆอ่ะมันมีชั้น2มาไม่ตกไม่ตก แล้วก็จะเป็นสะพานเนี่ยทอดยาวไปเลยเนี่ย แล้วก็มีที่นั่งตรงนู้นด้วย แล้วคือตรงเนี้ยก็คือเขามีบันไดให้เดินลงไปถ่ายรูปด้วยนะ
ไปหาดอกทานตะวันที่เราแจก
เมื่อกี้มาถึงก็เข้าไปในร้านแล้วก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วเนาะ ราคาอาหารก็ค่อนข้างสูงไหม เราสั่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราไป recap ที่โต๊ะอีกทีก็ได้เนี่ยทางเดินแบบร่มรื่นมากนะ วันนี้เราเลือกนั่งข้างนอก อากาศก็ดีอยู่ เนี่ยเห็นปะถ้าเห็นนะ มันจะเป็นแบบที่นั่งกลางสวนอะไรอย่างเงี้ย แบบแนวแบบว่าให้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าใครที่แบบว่าชอบปลีกวิเวกเนาะ เรามากินข้าวตรงนี้ไหม ไม่ อันนี้มันเหมือนเป็น smoking zone มาก ตรงนี้มัน feel แบบ smoking zone มากกว่า ไม่ได้แบบว่ามีไว้ให้ถ่ายรูปดีนะ
หันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
เนี่ย อันนี้เราก็มาถึงข้างๆ นี่คือดอกทานตะวันเห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นไหมในกล้อง แต่มันก็จะหงอยหงอยหงอยหน่อย เราได้อาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่โต๊ะ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าอาหารมีอะไรระหว่างนี้ เดี๋ยวก็จะไปเดินเล่น เดินกลับไปเนาะ ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะนะ Recap ทั้งหมดที่เราสั่งนะคะ มี breakfast มีข้าวกะเพราเนาะ อาหารไทย แล้วก็มียำ แล้วก็น้ำก็จะเป็นสตรอเบอรี่โซดา มีอันนี้ชื่อเบอร์ เอ้ย ไม่ใช่เว้ย ลาเต้คันชี่อ่ะ เป็นชาไทย แล้วก็อะไรนะ กาแฟลาเต้ อันนี้เป็นกาแฟมะพร้าว แล้วมีโกโก้ ในเซตอาหารเช้าเขาก็จะมีน้ำส้มต้มแท้นะ น้ำส้มแท้เลย เฮ้ย น้ำส้มคั้นเองจริง นี่ ได้เลยคุณ เนื้อมะพร้าวเป็นรูปหัวใจด้วย น่ารักมากอะไม่รู้เห็นไหม ชาไทยเนาะผสมกับกาแฟ แล้วก็ top ด้วยแบบพวก crunchy ที่เป็น
ไม่เอาหรอก
คือเขาทำทุกอย่างถูกต้องใช้คำนี้ดีกว่า ของคาวเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยของหวานสั่งมา3อย่างเป็นสตรอเบอรี่ shortcake เค้กส้ม นี่แล้วก็เค้กแครอท
อันนี้อามาจะกินต่อ
เค้กส้ม ก็เค้กส้มอย่างที่เราบอก
อามาจะเอาอันนี้ด้วย
แซ่บนี่อย่างที่เราบอกว่าร้านนี้ทำทุกอย่างได้แบบถูกต้อง
อ๋อแล้วไม่มีรีวิวเลยเหรอแค่นี้เหรอ
ไม่อยากลองเต็มรถตอบ
โอเค ต้องมาได้ใครที่อยู่พัทยา อยากได้ร้านที่ถ่ายรูปสวยๆเหมือนเขาใหญ่ ต้องมา
เธอพูดคำนี้ให้หน่อยดิว่า
ก็คืออะไร
คาเฟ่ที่ถ่ายรูปสวยได้ทุกมุมเป็นยังไงไปดูกัน
คาเฟ่ที่ถ่ายรูปสวยทุกมุมเป็นยังไงไปดูกัน พูดถึงราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม มื้อนี้เรารวมทั้งข้าวขนมน้ำนะคะ ก็อยู่ที่ราวๆ 1,300 เกือบ 400 ถ้าเทียบกับสถานที่เขาก็ถือว่าสมเหตุสมผล แล้วก็รสชาติอย่างอยู่ในเกณฑ์แบบ
ดีดี
มาตรฐาน
ใช้คำว่าดีได้
ใช้คำว่าดีแบบดี
ไม่มีอะไรผิดหวังเลย
ใช่ ไม่มีอะไรผิดหวัง คืออยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกอย่างเลย สถานที่โอเค น่ารักมาก สถานที่
อินสตาแกรมระเบิด
เรียกว่าถ้ามา1วัน มาแค่ไม่ถึงมา1ครั้งเนี่ย สามารถลงรูปได้แบบ
เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์เลย ทั้งที่ร้านเขาฉลาด
ไม่ใหญ่นะฉลาด
ร้านเขาฉลาดในการแบบจัดสถานที่มาก นะคะ ทุกคนพนักงาน nice ไม่รู้ว่าเป็นพี่เจ้าของหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเจ้าของทำเองอยู่ไหมแต่ว่า nice ทุกคนเลย
ไม่รู้ว่าเจ้าของทำเองไหมว่า nice ทุกคนน่ารักทุกคนเลยมาพูดถึงข้างในข้างในจริงๆอะมีที่ถ่ายรูปอีกเยอะเลย แต่ว่าเราอะมัวแต่ไปโฟกัสข้างนอกก่อนทีแรกอะ แล้วพอจะกลับเข้าไปหาข้างในอะคือคนมันเยอะแล้ว แล้วก็
เก่งจัง
ค่อนข้างเกรงใจข้างในก็
เรามีลูก
ค่อนข้างน่ารักนะคะ เป็นแบบ feel แบบ ถ่ายรูปสวยทุกมุมอะไม่รู้จะพูดไงทุกมุมจริงๆ ขยับตัวนิดนึงก็คือถ่ายรูปได้แล้ว แค่นั้นไม่พูดเยอะ คือร้านโทนดีอะไรดี คือ อยากให้ทุกคนที่อยู่พัทยา ถ้าอยาก ถ่ายรูป แบบคาเฟ่เก๋ไก๋แบบเขาใหญ่
เก๋ไก๋
แล้วไม่อยากไปไกลต้องที่นี่ เราพูดแค่นี้เลย
ถ่ายขี้มูกอะไรล่ะ
เอาใหม่ คาเฟ่ที่ถ่ายรูปสวย
คาเฟ่ที่ถ่ายเค้ก
เอ้ย เอาดีๆ คาเฟ่ที่ถ่ายรูปสวย
แต่คาเฟ่ที่ถ่ายรูปสวย
ทุกมุม
ต้นไม้
คาเฟ่ที่ถ่ายรูปสวยทุกมุม อ่ะ พูดดิ
ตอนที่ทุกคน ก็
โอเค แต่เดี๋ยวไปใส่ซับให้
คาเฟ่ที่สวย ทุกมุมคือ
คือ
อะไร